สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะโบนัสกับช่วง Innovation ค่ะ ก็มาเกาะติดสถานการณ์การตลาดของรถยนต์ค่ายต่างๆกันนะคะ วันนี้ค่ะโบนัสอยู่กับคุณยุคนธรวิเศษโกสินทร์ค่ะ กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามถึงทิศทางของแผนการตลาดของฟอร์ดในปีนี้ได้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของ Ford นะคะก็ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่เป็นปีที่น่าท้าทายสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยเราก็ยังคงเน้นย้ำในการนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมาให้กับผู้บริโภคชาวไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่2ที่เราจะเน้นย้ำก็คือเรื่องของการขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายนะคะเพื่อที่จะให้สามารถให้บริการกับลูกค้าได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ในเวลาที่ลูกค้าสะดวกสบาย
ค่ะ แล้วที่คุณยุคนธรพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้างคะ
ในส่วนของ Ranger แล้วก็ Everest นะคะเราก็จะมีเทคโนโลยีกลุ่มรวมที่เราเรียกว่า Driver Assist Technology ก็คือช่วยในการขับขี่นะคะซึ่งก็จะรวมถึง
ค่ะ
Lane Keeping Aid นะคะ Lane Departure Warning นะคะ Lane Keeping Aid กับ
ค่ะ
Lane Departure Warning ก็คือการรักษาให้รถเนี่ยอยู่ในเลนนะคะเพื่อช่วยบังคับรถนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมี Forward Collision Warning System ก็คือช่วยเตือนการชนจากด้านหน้านะคะหรือแม้กระทั่งตัวที่เราเรียกว่า
อืม
Driver Alert สมมุติว่าขับอยู่เนี่ยคนขับอาจจะเหนื่อยนะคะอาจจะ
ค่ะ
วูบๆไปนิดนึงเนี่ย
เพลีย
รถเนี่ยก็จะสั่นนะคะพวงมาลัยจะสั่นืเพื่อที่จะเตือนให้กับผู้ขับขี่เนี่ยให้ได้รับทราบว่าเขาเริ่มแบบว่าออกนอกเลนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่น
อ ม อ๋อ
Sync 2นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นซึ่งจะ combine ทั้งตัวที่เป็น ใช้โทรศัพท์หรือแม้กระทั่ง Entertainment System ที่อยู่ในรถของทาง Everest ด้วยนะคะก็เป็นเทคโนโลยี
อืม
Driver Assist ที่เราเอามาช่วยค่ะ
ขยับมาอีกนิดนึงค่ะก็จะเป็นมอเตอร์โชว์ 2016 แล้วทางฟอร์ดมีทีเด็ดอะไรมาโชว์บ้างคะ
ก็สำหรับมอเตอร์โชว์ทุกปีนะคะทาง Ford ก็จะถือโอกาสในการแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะปีนี้ก็เช่นกันเราก็จะมีสินค้าใหม่มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะก่อนจะตัดสินใจไงก็แล้วแต่อยากจะให้มาทดสอบขับรถ
อืม ค่ะ
Ford นะคะเพราะว่า Ford เนี่ยเรามีเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะคะแล้วก็จริงๆถ้าจะให้รู้ว่า Ford ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยต้องสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะจากทาง Ford ค่ะซึ่งในปีนี้ตลาดรถยนต์แต่ละค่ายนะคะก็มีทีเด็ดออกมาต่อสู้กันมากมายเลยยังไงก็รอลุ้นรอติดตามกันในมอเตอร์โชว์ 2016 นี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณยุคนธรวิเศษโกสินทร์ค่ะกรรมการผู้จัดการ Ford ประเทศไทยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ